สบายดีพี่น้อง
ใส่ผ้าเหลืองเติมแบบนั้น โอ้ย กล้องหลานสาว
ของหลานสาว หลานใช้อันนั้นใด แบบ
กันสั่นบ่
บ่ ถนอมสายตา
เอ้า
มันก็เลยเป็นสีนี้ สีเข้มมันก็แบบสีนี้แหละ
เด้ออาเทนน่ะบ่จักบ้านนาพวก บ้านนาพวกอยู่ทางใดวะซั่น
นี่คือบ้านนาพวก <laughs> สบายดีพี่น้อง
ของเจแสดงมาแก้บนเมื่อวาน
สู่ผู้สู่คนเนาะ อยู่ช่องสาวเอื้อยพี่น้อง มื้อนี้คุณอาวพาเลาะพี่น้องเอ้ย พาเลาะพี่น้อง
สิไปปากซ่อง แต่ไปทางโค้ง
แล่นทางตรงก็ได้
เออ น้ำมันมันถืกแฮงหั้นนะ
ก็เลยพาเบิ่งธรรมชาติข้างทางซะพี่น้อง
ก็เลยขับให้น้ำมันเบิด
ก็เลยขับให้น้ำมันเบิด
มาจอบเบิ่งอีแม่เมื่อกี้นะ มาจอบเบิ่งอีแม่ แม่บ่าวมีนั่น
ใส่กล้องหลัง
เออ ก็ดีนั่นแหละ ตอนแรกว่าลาวล้ม ลาวเจ็บ ลาวปวดแฮง ธรรมดาเนาะ ผู้เฒ่า
โอ้ ธรรมดาผู้เฒ่า โอ้ย ก็มาเขียวงามแท้เด้
ยามน้ำออกแก่งมันบ่รวดเบิดบ่เนาะแถวนี้เนาะ
คนเขาว่าบ่ได้รวดเด้ บางคนก็ว่าได้รวดเฮือนแถวนี้เขาก็คือสิอันนั้นเบิดเนาะ ท่วมเบิดนะแถวนี้ จะแม่นโค้งแท้เด้
ขัวก็ใหญ่อยู่นะ <coughs> บางขัวน่ะ ไปจนสิบ่ได้ รถจนสิบ่ล้ม ยามมันขูดสีรถก็พอแฮง
ขัวในบ้านหลาน เพราะว่าสิหักออกเบิดเลย
ใส่กล้องหน้าก่อน
คุณอาวพาเลาะได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> ช่องอาวหลานพี่น้องเอ้ย เลาะหาหยังถ้าเบิ่งพี่น้อง
สิพาหลานสาวไปหาผู้ชาย
คิดฮอดผู้ชายแฮงพี่น้องเอ้ย ก็เลยคุณอาวก็เลยว่าสิพาไปเบิ่งหน้าเบิ่งตาว่าซั่น
หิวโหย
หิว หิวหลายช่วงนี้
หิวโซ
หิวแฮงอะ เบิ่งอาวว่าสิพาไปเลาะ พาไป
อยู่บ้านนาห้วยไฮตอนนี้
ขี้ฝุ่น
อะไรทางคือเป็นจังซี่
ก็เป็น
นี่วะ
อันฝนตกแล้วมันทางไปเบิดบ่ ทางขอบทางนะ นะ
แต่ตำอิดนะเขาเจ้าเกตนะเด้ แล้วคูนขึ้นมา มันเนี่ยฝนตกแล้วมันก็ทางไปเบิด
คลองทางไปเบิดนี่นะพี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่าขอบทางนะ ข้างนั้นน่ะบ่เป็นหยัง บัดข้างนี้ติ
เวลาขับรถไปกะลี้บ่ได้ เขาแนมเห็นบักไกลหนึ่ง แนมมาก็นั่งกกหมกอยู่ในรถ เขาฮู้เลยว่าเป็นไผ บ้านนาห้วยไฮบ่
บ้านนาห้วยไฮ
แม่นติ
บ้านนาห้วยไฮ แล้วก็บ้านคึม
แม่นแหละ
ทางกะงามอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย บ่อยากพรรณนา
บ้านใหญ่เติบเนาะ โดย เฮือนหลายหลังเติบได้
บ้านเขาใหญ่ในบ้าน
เป็นตาฮักแท้หมากม่วงนี่
แบบเขาเฮ็ดในคลิป <laughs> เอาแว่นรถอัดแล้วก็ไปเลย <laughs> พี่น้อง บ้านเขามีแต่หลังบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้คือว่าเดิ่นว่าง
เดิ่นเฮือนเขาเจ้าตะกี้บ่
แม่น ที่เป็นทุ่งนา
เป็นร้านอาหารอันนี้นะ เขาเจ้ายังขายอยู่บ่เนาะ เขาเจ้าคือไถนาสนั่นแหละบ่ ทางนี้นะ
ไถไว้แล้วเผื่อมันอะไรก็ดินมันเน่ามันก็งามแล้ววะ โอ้ย ทางอะนะพี่น้องเอ้ย
ไถนาไว้เบิดแล้วพี่น้องนี่นะนี่ ไถนาไว้เบิดแล้ว
ไถไว้เตรียมตกกล้าแล้วพี่น้อง สิฮอดยามมันแหละตุ๊ หาก็ได้ครึ่งทางพี่น้องเอ้ย มาหาผู้ชายก็ได้
กดถ่ายภาพเลย
<laughs> พามาหาผู้ชายก็ได้ครึ่งทางพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ฮอดแหละ อดเอาเด้อผู้บ่าวเอ้ย <laughs> อดเอาเดี๋ยวก็ฮอด
คิดฮอดข่อยก็อดเอาเด้อ
คิดฮอดก็อดเอาเด้อ เจ้าอย่าเพิ่งไปขึ้นเสาไฟตายนะ
คิดฮอดสาวเอื้อย คิดฮอดสาวเอื้อย
คิดฮอดหลายว่าซั่นพี่น้อง
เจ้าซื่อหยัง ซื่อลอย ผู้บ่าวถามว่า
<laughs> อ้าว ว่าซั่นว่าในเฟซก็บ่แม่นซื่อนี้ว่าซั่น เออ เอาอันนี้ว่า
ฮอดเฮือนเจซีแล้ว
นี่บ้านเจซี
เด้บ้านเจซี อู้ ดอกไม้คืองามแท้บ่ เจซี ข่อยขอแน่ดอกไม้เจ้านะ
ใช่
ใส่เนาะ
งามมาดีเลย อันนี้คือบ้านเจซีพี่น้อง นางบ่อยู่ นางไป
คือบ่เห็นวะ
เลาะบ่จัก
ก็เห็นสิแวะลงไปหัวแต่บ่น่าจะบาด
บ้านก็บ่ได้ไกลกันดอกพี่น้องเอ้ย กับบ้านนั้นนะ บ่มี
บ่ได้มาปีสองปี แล้วหันมีอันเถียงนาใหม่นะ มีห้องน้ำพร้อม เออ ดินเขาเจ้า
โอ้ย อันฮ้านอันนี้เขาอันนั้น ฮ้านเขาบอกงามกระดอ ทางไปบ้านผู้บ่าวสะเอื้อยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง <laughs> จะแม่นเลิศคัก
อย่างกะโตนคอน
อย่างกะโตนคอน แบบว่า หัวนี่บ่ได้อยู่กับบ่อนพี่น้องเอ้ย คือเปิดเพลงไปนำนะ เต้นไปนำพี่น้อง
หัวสั่นหัวคอน
หัวสั่น
หัวคือเที่ยวอยากแต่น้ำแท้วะ น้ำไปจอกหนึ่งนะฮะ
กินน้ำเย็นให้ก็อยากไว ใกล้สิฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง รอลุ้นนะ หน้าตาผู้บ่าวสิเป็นแนวใดพี่น้อง
ไป
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย แม่นเลิศ เข้าเขตบ้านใหม่เนาะ
ทางหน้าเนาะ ทาง
ไปบ้านหนองวัด บ้านอันนาคูน้องอีเลือ
เออ ทะลุไปใส่บ้านหนองวัดแล้วกะบ้านนาปง
บ้านหนองวัด มันมีอันนั้น บ่แม่นติ บ้านนี้มันเนาะ มันมีหยังขุมสมบัติหั้นนะ เอ้า คือเฮ็ดทางเส้นใหม่
พ่อค้าคือขาวแท้บ่ พ่อค้ารถตลาดน้อยนะ เมื่อกี้นะดึงเสื้อขึ้นคือขาวแท้
โอ้ย เฮาอบตลอดเนาะ เป็นตาอยากไปจับเบิ่งเด้ <laughs> เห็นผู้ชายบ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากจับอย่างเดียว บ่ได้เคี้ยวดอกพี่น้องเอ้ย แรดซื่อๆ เขาเจ้า โอ้ย
นี่เส้นทางที่มันทะลุออกมาที่ว่าอ้างว่าทางลัดไปในบ้านนาคำนะ
อ๋อ ที่อันที่นั่นทะลุออกมาซะนี่ มีฝนตกติพี่น้อง คือมีน้ำ
ฝนตกตั้งแต่เหิงปานใดวะ
เอ้า
ฝนตกได้อันนี้นะ
ฝนตกติ
มื้อก่อนน่ะบ่จัก
ยามมื้อมันแฮงๆ มื้อนั้นน่ะ นี่ขอบทางก็ยังบ่ทันแห้งซ้ำ
ที่เขาว่าทางนั้น
มันไหม้ตกแฮง
ย่านแม่นมื้อนั่นแหละ มื้อที่มันบ่ตกทางเฮานั่น
อ๋อ มื้อห้องเคียงข้าง
มื้อที่มันบ่ตกทางเฮาหั่นเด้
โดย
มื้อรถแห่บ้านคึมกันบ่จัก แม่นนั่นแล้ว เจ๊มาลามาถ่ายคลิปเด้ว่าบ้านเจซีฝนตกแฮง บัดทางบ้านเฮามันบ่
ทางบ้านเฮาบ่มีเบิ่ง ทางกะแห้ง มันสิมีอยู่ได้ เอาเวียกอยู่บ้าน เมือหาขออยู่วัดนำหลวงพ่อก่อนนะ <laughs> อยู่ในวัดน่ะงามได๋ ดอกกะเลา ผัวเขาอีกแล้วบ่ เป็นตาแซ่บอยู่แล้วล่ะ
อีลอย
อู้ ถืออู้ลูก
อีลอย
ฮะ
ฮอดแล้วได๋
ฮอดแล้วบ่
เอาแหละ เฮาสิไปกลับรถซะบาดนี้
กลับอยู่ทาง
กลับรถทางนั้น
นี่ เข้าออกนี่บ่ได้บ่ เอ้า
หลงประตูทางเข้า
ฮอดเฮือนผู้ชายแล้วว่าจื่อเฮือนบ่ได้พี่น้อง <laughs> จะเป็นจังซี่ นี่งามดอก อันดอกเลาบ่ เอา ดอกอีหยังนี่แหล่ๆ นี่
ดอกเลา
ดอกเลาน่ะงาม มันงาม
ขออนุญาตเข้าเลยเด้อ อวยรถ
ขออนุญาตอวยรถแหน่เด้อค่ะ เขาสิว่ามาแต่ไส มาแต่ไสกะขออวยแหน่เด้อค่ะพี่น้อง มันงามดอกกะเลานั่นน่ะ มาเพราะว่ากายเฮือนผู้ชายพี่น้องเอ้ย กลับไปอีก ถ้าเบิ่งหน้าผู้ชายเด้ มันสิหล่อส่ำใดพี่น้อง
ดอกกะเลาอันนี้แบบปลูก
โอ้ แบบมันบ่แม่นแบบธรรมชาติเนาะ มันแบบเนาะ แบบมันไม้ประดับ
ตายและกายเฮือน
ถืออู่ลูกนะบ่ ใส่ละถืออู่ลูก
นี่เด้นี่ ตะกี้นี่ นี่ทางเข้าได้นี่ นี่ นี่
อ๋อ
ตลก
นึกว่าถืออู่ลูกนะบ่ โอ้ย อยู่เฮือนบ่เด้
น่ะนั่งตะดอง
ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านผู้ชายแล้ว <laughs> โอ้ กว่าสิฮอดเนาะ
พี่น้องเอ้ย ขี่รถเลื่อยเฮือนจังได๋
เลยเฮือนเนาะ เลยเฮือนผู้บ่าว พี่น้อง จำเฮือนผู้บ่าวบ่ได้ โอ้ย สายตาก็ยังซอมเจ้า <laughs> ในใจเนี่ยก็ยังมีเจ้า แอบซอมอยู่
บ่ไปได้นะฮะนะ
แอบซอม
นี่เฮือนเรา
แอบซอมผู้ชายพี่น้อง อ้าโต
สายตาอ้ายก็ยังซอมเจ้า ในใจอ้ายก็ยังมีเจ้า เหงาๆ คิดฮอด บ่ส่วงคิดฮอด บ่ส่วงคนอ้ายเคยห่วง เป็นแฟนแต่กี้ เดี๋ยวนี้ผู้ไม่ห่วง <laughs> ยังเป็นห่วงเจ้าบ่มีวันจาง บ่มีหยังมาลบเลือนเจ้าได้
ผู้สาว
ผู้บ่าวในใจยังเป็นน้อง
ผู้บ่าวในใจน่ะเป็นมักบ่าวรุ่นน้องนำจั่งแซ่บ ผัวเขารุ่นน้องก็แซ่บคือกัน
ผัวเขาคือเป้าหมาย
ผัวเขาคือเป้าหมายพี่น้อง อยากสิตายก็บ่ได้กิน
รถเจ้านี่แล่น
พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือบ้านที่เฮามานั่นนะ มาหา
ผู้บ่าว
ผู้บ่าว มาหาผู้บ่าวพี่น้อง ผู้บ่าวก็หน้าบูดหน้าบึ้ง อายกล้องพี่น้อง บ่จ้องดอกหน้าผู้บ่าวพี่น้อง พู้น ป๊าด ทางไหนเป็นตาแซ่บ <laughs> ว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าไป
นี่เฮาก็มาเยี่ยมยามเพิ่นนี่แหละพี่น้อง
ตื่นแล้วลูกชายเจ้า
บ่
บ่ตื่นแล้ว คันกลัวแล้วบ่ตื่นแล้ว
ตื่นดอก มีแต่
มาเยี่ยมยามเพิ่นนี่ แล้วก็สิออกปากซ่องพี่น้องเอ้ย ก็มาแวะเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
ให้เพิ่น เพิ่นเมื่อยเที่ยง
นั่งพักผ่อนกินน้ำเย็นๆ พี่น้อง
สิไปต่อ
สิไปต่อ
นี่กินบิงซูเลยเนาะ โดย นั่งอยู่ในห้องแอร์กินบิงซู น้ำแข็งฝนนั่น
อันนี้ อันนี้นั่น อันนี้แต่น้ำแข็งใส หาน้ำแข็งฝนอยู่ไส
ห้องก็ห้องบ่แอร์อีก
ห้องก็ห้องแบบห้องอันไฟอย่างเดียว
สงกรานต์นี่เราไป
บ่ติดดอก มันบ่ได้
ไปห้างยังเราไปปากช่อง
ซิตี้
ไปซิตี้
ไป 3 มื้อ 3 คืน
ผู้บ่าว
ไปตลอดดอก
ได้ของอีสาน
ข้อยอุตส่าห์มาหาเจ้านี่ก็บ่เว้านำจักคำนะบ่
นั่นคือบ่
เฮ้ย ไปเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย อายเด้อพี่น้องเอ้ย
คนมาหาอายเด้เนาะ
คนมาหาอายเด้อ
คนมาหาแล้วอาย
คนมาหาแล้วอาย
มึงอย่าชวนกูมาจักเทื่อเด้อ
<laughs> อุตส่าห์บ่ตั้งใจมาคักๆ เด้นี่ มาพอมาเป็นจังซี่ โอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง คลิปนี้ไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง ผิดหวังแล้ว คลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง สบายดี